ต้มกล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าของปู้ก็จะสุกไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะอยากกินเนาะก็ต้มใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ต้มไปประมาณสักสิบนาทีนะคะ แล้วก็นี่เลยพระเอกของเราค่ะ แปะก้วย เจ้านี้เขาทำถึงมากๆนะคะ สดใหม่ เมล็ดใหญ่ แล้วก็ไม่มีรสขมเลย เพราะว่าเขาเอาไส้ออกให้แล้วค่ะ แล้วก็ต้มสุกมาแล้วนะคะ สามารถนำมาปรุงอาหารได้เลยนะคะ ได้ทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานเลยค่ะ นี่เทให้ดูกันชัดๆเลยค่ะ ปู้จะแบ่งมาใส่ในกล้วยบวชชีของเรานะคะ กล้วยที่เราต้มเสร็จแล้วก็นำมาปอกเปลือก แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมนะคะ เติมหัวกะทิ ปริมาณก็ตามที่เขียนบอกในคลิปเลยค่ะ แล้วก็ให้ความหวานนะคะ ด้วยน้ำตาลหล่อฮังก้วย ปริมาณที่ใส่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ บางคนชอบหวานมาก บางคนชอบหวานน้อย ตัดรสด้วยเกลือค่ะ ปู้ใช้เป็นเกลือชมพู ถ้าเผื่อใครไม่มีก็ใช้เป็นเกลือแกงธรรมดา หรือว่าเกลือสินเธาหรือเกลือทะเลอะไรก็ได้ที่เรามีติดบ้านค่ะ เพิ่มความหวานอีกนิดนึง เกลืออีกนิดหน่อยค่ะ ปรุงเกลือน้ำตาลแล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบค่ะ ได้ที่แล้วก็ปล่อยให้เดือดนะคะ เราจะใช้เวลาต้มให้เดือดก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาที เราก็จะใส่ตัวแปะก้วยลงไปค่ะ อย่างที่บอกนะ เขาต้มสุกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้มต่ออีกแป๊บเดียวนะคะ ถึงขั้นตอนนี้ใครชอบตัวมะพร้าวอ่อนจะใส่ลงไปด้วยก็ได้เพิ่มความอร่อยค่ะ